สวัสดีค่ะครูกุ๊กนะคะ วันนี้ครูกุ๊กมีเทคนิคการคูณแม่เก้านะคะ โดยใช้นิ้วของเรานั่นเองนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สี่ สามสิบหก เก้า ห้า สี่สิบห้า เก้า หก ห้าสิบสี่ เก้า เจ็ด หกสิบสาม เก้า แปด เจ็ดสิบสอง เก้า เก้า แปดสิบเอ็ด เก้า สิบเป็นเก้าสิบ ต่อไปนะคะเราไปดูตัวอย่างน้องๆจากโรงเรียนครูกุ๊กกันเลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
เก้าหนึ่งเก้า เก้าสองสิบแปด เก้าสามยี่สิบเจ็ด เก้าสี่สามสิบหก เก้าห้าสี่สิบห้า เก้าหกห้าสิบสี่ เก้าเจ็ดหกสิบสาม เก้าแปดเจ็ดสิบสอง เก้าเก้าแปดสิบเอ็ด เก้าสิบเป็นเก้าสิบ เก้าสิบเอ็ดเป็นเก้าสิบเก้า เก้าสิบสองเป็นหนึ่งร้อยแปดขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ การคูณแม่เก้าโดยใช้นิ้วง่ายนิดเดียวเลยใช่ไหมคะ น้องๆสามารถนำไปใช้กันได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะครูกุ๊กต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ และพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ